นี่ครับมาต่ออีกหน่อยนึงนะครับ เมื่อกี้คลิปครูตัดไปหน่อยนึงนะครับ ขออนุญาตต่อเลยเนาะขออนุญาตต่อนิดนึงนะครับ นิดนึงจะจบแล้ว นะครับ พอดีโทรศัพท์มันร้อนนะครับ ก็ นะครับเนาะ ก็คือ1เนาะเราหามาแล้วแทนค่าครับ แทน 45 องศาก็คือ1เนาะ แทน 30 องศาคือรูท3ส่วน3เนาะ นะครับ1บวกรูท3ส่วน3ส่วนด้วย1ลบแทน 45 องศาคือ1แทน 30 องศาก็คือรูท3ส่วน3เนาะ แล้วก็จับคูณกันธรรมดาเนาะมันเป็นเศษส่วนเศษส่วนใช่ไหมครับ ที่จริงเราก็บวกลบเศษส่วนมันจะยากหน่อยนึงนะครับ ก็ เอามันมีส่วนติด3นะครับ ก็เอา3มาคูณทั้งเศษและ ส่วนนะครับ เอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้มันง่ายนะครับ เพราะว่า ถ้าเราบวกลบเศษส่วนมันจะยาวมากเลย มันจะยาวมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตเอา3คูณเนาะ เพื่อทำให้ส่วนหายนะครับ นำ3มาคูณ ทั้ง เศษ และ ส่วน เพื่อทำให้ ส่วน หายนะครับเนาะอ่านออกเนาะ นะครับ ก็กลายเป็น3คูณกับ1บวกรูท3ส่วน3ส่วนด้วย3คูณกับ1ลบรูท3ส่วน3นะครับ ก็คูณเข้าแจกแจงคูณเข้านะครับ คูณเข้านะ คูณเข้านะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้3ตรงนี้หายครับ ก็กลายเป็น3บวก3ทับ3เนาะก็รูท3ส่วนด้วย3ลบ รูท3ใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ เราก็ สังเกตตอบเลยไหมครับ ไม่นะครับ ตัวส่วนมันเป็นอะไร มันติดรูทอยู่ แล้วก็เอาสังยุคมาคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ ก็คือ เนาะ3บวกรูท3ส่วนด้วย3ลบรูท3คูณกับ เอาสังยุคคือจำนวนตรงข้ามเนาะของส่วนเนาะ กลายเป็น3ลบไอ้3บวกรูท3ส่วนด้วย3ลบรูท3เอามาคูณ สังเกตไหมครับ สังเกตนะ สังเกตไหมครับ สังเกตเนาะ เศษคูณเศษมันเป็นอะไรครับกำลังสองสมบูรณ์ครับ กำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมครับ กำลังสองสมบูรณ์ นะครับ ก็คือ หน้ากำลังสอง หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับอันนี้เศษนะ อันนี้ส่วน ส่วนที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี่ มันคล้ายกับอะไรครับคล้ายกับ ผล ต่างกำลังสองเนี่ยผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลังใช่ไหมครับอันนี้เป็นบวกนะครูเขียนผิดนะครับเป็นบวกนะ แล้วก็มองข้างบนเป็นกำลังสองสมบูรณ์ มองข้างบนเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะมองข้างล่างให้เป็นผลต่างกำลังสองนะครับ สังเกตครับ สังเกตนะ หน้ากำลังสองหน้าก็คือ3เนาะ3กำลังสองเป็น9บวก2หน้าหลัง2หน้าก็คือ3 3หน้ากำลังสองนะ บวก2หน้าหลังหลังก็คือรูท3บวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือ รูท3กำลังสอง ส่วนด้วย หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองเนาะก็คือ3กำลังสอง ลบกับรูท3กำลังสอง ใช่ไหมครับขออนุญาตเขียนต่อตรงนี้นะครับ นะต่อนะ งงตรงนี้ไหม ตรงนี้อธิบายอีกรอบหนึ่ง อธิบายอีกรอบหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ครับ3บวกรูท3ส่วน3ลบรูท3เนาะ ส่วนมันติดรูทเขาไม่ยอมให้ส่วนติดรูทแล้วก็เอาสังยุคมาคูณใช่ไหมครับสังยุคก็คือ3ลบรูท3ก็คือ3บวกรูท3เครื่องหมายเปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยนสังยุคคูณทั้งเศษและส่วนมองข้างหน้าข้างบนครับมองข้างบนมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะคือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วก็แทนค่าหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับข้างล่างก็คือมองเป็นผลต่างใช่ไหมครับข้างบนมองเป็น กำลังสองสมบูรณ์ข้างล่างมองเป็นผลต่างใช่ไหมครับก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็แทนค่าครับ ก็เป็น3กำลังสองก็เป็น9บวก2คูณ3เป็น6ก็คือ6รูท3บวกรูท3กำลังสองก็เป็น9ใช่ไหม รูท3กำลังสองก็เป็น6แล้วก็เป็น3ครับพูดผิดเป็น3นะ รูทหายนะ ส่วนด้วย3กำลังสองก็เป็น9รูท3กำลังสองก็เป็น3กลายเป็น9บวก3เป็น12บวก6รูท3ส่วนด้วย9ลบ3เหลือ6ครับตัดทอนครับ6ก็เหลือ2 6หาร12เหลือ2ใช่ไหมครับ6หาร6เหลือ1ใช่ไหมครับ บวก รูท3ส่วนด้วย1ก็คือ2บวกรูท3โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ไม่สงสัยเนาะสงสัยตรงไหนไหม อธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับข้อนี้ค่อนข้างจะยากหน่อย ก็ แทนนะครับแทนแล้วก็ใส่ค่าในสูตรเลยนะครับแล้วก็มองแปลงค่านะองศาเป็นอัลฟากับเบต้า แปลงเป็นอัลฟากับเบต้า นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็แทนค่าในสูตร แทนค่าในสูตรเนาะ มันคือแทนแล้วก็มันไม่มีวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับไม่มีในวงกลมหนึ่งหน่วยเราก็ต้องหานะครับแทนเกิดจากไซน์ส่วนคอสแล้วก็หาเอาไซน์ส่วนคอสของวงกลมหนึ่งหน่วยตรงเนี้ย มาหาค่าแทน หาค่าแทนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็แทนค่าในสูตร หาค่าในสูตรปุ๊บแต่ว่าบังเอิญข้อนี้มันมีส่วนติดรูทใช่ไหมครับ มันมีส่วนติดรูทเราก็ ทำให้ส่วนไม่ติดรูทโดยการ เราเอาสังยุคมาคูณนะครับสังยุคมาคูณบังเอิญมันเป็น แบบนี้ก็เลยใช้กำลังสองสมบูรณ์หรือตั้งคูณก็ธรรมดานะครับเหมือนเราเรียนมาม.3 นะครับก็ ปกตินะครับให้นักเรียนย้อนคลิปดูนะครับย้อนคลิปดูเนาะอันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะพอดีโทรศัพท์ครูมันร้อนนะครับมันก็เลยตัดไปครูก็เลยตัดคลิปต่อไม่ได้ อัดใหม่นะก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนาะ แล้วชั่วโมงต่อไปแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ